โอ้น้องมีของฝากไหมแล้วครับผม โอ้มากอกบ้านเฮาตัวนี้ โอ้ท่านผู้ชมเอ้ย ยังหอมเลยนี่ โอ้ยคือหอดก้อยกุ้งเด้เนาะ ขอบคุณหลายๆนะครับผมเด้อ
ครับผม
ครับผมขอบคุณครับผมโอ้ครับผมจากน้องต้าครับผมเยี่ยมจากบ้านเฮาครับผมหมกฮุงก็มีอ้าว ครบครบเครื่องเลยมื้อนี้มาจากจังหวัดใดก็ ของฝากเนี่ย
เพชรบูรณ์ครับเพชรบูรณ์
เพชรเพชรบูรณ์โอ้โหสุดยอดเลยครับมีหนูนามาฝากความครับผม เฮ็ดยังแม่
นี่เห็ดเป็นตอนเป็นตอนเป็นชิ้นเป็นชิ้นสำหรับ ออมจ้ะ
สำหรับออมเอาสองเมนูเลยมื้อนี้อีกหนึ่งเมนูก็
เพื่อ
ออมหนูพี่น้องเอ้ย
อุ้ย
ได้หลากหลายครับของฝากของฝาก กินแซ่บๆกินให้จุใจสมอยากครับผมเอาขั้นตอนสุดท้าย
แซ่ บๆมาเนี่ย ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วหมูหนูสุกแล้วก็จัดการผักลงเลยจ้ะ
เท่แล้ว
นี่ ออมหนูของฝากจากบ้านเฮาด้วยจ้า
อ่ะ อัน
ส่วนหนึ่งยายน้องสิซับให้มันละเอียดเอากระดูกกระเดี่ยวให้มันละเอียดอยากกินก้อยหนู
ก้อยหนู
จ้า
ห่วย
เอ้ยคล้ายๆก้อยปลอมแล้วพ่อเขาปิ้งสุกแล้วหอมห่วยๆแล้ว
ว้าวละครับผม
จ้ะ
โอ้โห
คืออยากไฟฝันอยากดมมาโดนแล้วมื้อนี้ได้กินดังใจน้องตาเพิ่นเอามาฝาก
เอา จัดไป สำหรับลาบฟักเรียบร้อยแล้วครับผมเอาละครับผมเอาหนูที่เอาสาไปก็ ลงไปขัวกันครับผมเพราะว่าหนูมาจากบ้านเฮากะ
สองขั้นตอนได้พ่อยายนุ่งปิ้งจนแห้งแล้วยายนุ่งก็มาคั่วอีกให้
แมน ขัวคือขัวกระปอมเนี่ยท่านผู้ชม
จะให้ให้มันให้มันนิ่มจ้ะ
อ่า
นี่ เอาซุกไว้ก่อน
ก้อยครั้งนี้เขาติก้อยใส่บักม่วงครับผมก้อยคือจะก้อยกระป๋อมมาเท่านี้แหละ
จ้ะเดี๋ยว
อ่าเห็นปะเอาผักก็มันเย็นแล้วเขาติปรุงเครื่องเลยบัดนี้
พักให้มันเย็นซะก่อนจ้ะ
ปล่อยให้เย็นเรียบร้อยมา ก้อยเลยบาดนี่ บักม่วงน้อยเอาใส่เข้าไป อันนี้คือหยังแม่
หอมแดง
หอมแดง
ซอย
โอ้
ใส่กันเลยจ้ะโอ้
ก็เป็นของฝากทั้งเบิดเลยครับผมผม
ย แม่
เพิ่นเอามาฝากก็เฮ็ดให้
น
เพิ่น กินพร้อมพุ่นละคันมือหลังมากก็ได้
อืม อ่ะ
อือหือ
เดี๋ยว คั่นใส่กันดีๆจังหน่อยก่อน คั่นเข้ากันแล้วจ้ะ กินเผ็ดก็ใส่ไปเลย
โอ้บ่ต้องเผ็ดปานใดหรอกคุณแม่จะได้กินโดนๆจักหน่อย
บ่ บ่
อืม
โอ้โดนๆกินก็สิแซ่บดีเนาะเนาะ
แม่นบ่ได้กินโดนเด้อ
อื ม
ก้อยหนูก้อยหนู
ฮะ
แนวนัวแนวนัว
ผงนัวน้ำปลาร้าจักหน่อยพอหนูเพิ่นใส่เกลือมาหน่อยหนึงแล้วจ้ะนัวแล้วอันเถาะ อืม
อ่าเป็นจังได๋คุณแม่ อ่ะซิมหรือยัง
ก็ซีมสักก่อนตัวจ้ะ
ได้ที่หรือยัง อืมแซ่บบ่
โอ้โหหอมห่วยๆพอ
บ่
สุดยอดเลย
หุ่นน่านที่ปีหนเนาะ
อื ม สามเกลือลง
จัดไปสามเกลือลงไปเลยจบไปนั้นจบจัดผ้าขาวมาเลย
จ้ะ ป๊าดคือแซ่บแต่เลยฮะ
แซ่บๆพี่น้อง สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อ่ะหลังปีใหม่มาสองสามมื้อแล้วครับผม
มามื้อนี้ กินก้อยหนู ก้อยหนูลาบหนู
มื้อนี้รับของฝากหลายคนเลยครับผมจากมื้อนี้ขอเป็นของน้องต้าก่อน
<laughs> จ้ะกินของฝากให้เพิ่นมีกำลังใจกัน
น้องต้าก็มีทั้งมะนาวบักฮุง
ของฝากมาจากบ้านเนาะ
เอ่อหนู
<laughs>
โอ้หอบมาเลย
เออขอบคุณขอบคุณหลายๆน้ำใจ
ครับผม
จ้ะ เดี๋ยวน้องก็สิจัดการเพิ่นแล้วกับนายฮ้อย
เอออีกสองสามมื้ออาจจะมีของแปลกๆมา
มา
เป็น
<laughs> ช่วงนี้
แบบพื้นบ้านบ้านเฮานั่นแหละครับผม
ช่วงนี้กินของฝากสักกัน <laughs> มามามาพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลมาได้จ้ะเด้อ
ครับผม
มากิน
ก้อยหนูโดนๆค่อยได้กินนิดนะครับผมก้อยนี่เฮาคล้ายๆก้อยกระป๋อม
จ้ะ แมน
เทคนิคเดียวกับคือก้อยกระป๋อม
เฮ็ดคล้ายๆกันเลยจ้ะ
ขาดแต่มดแดง
เฮ้ยผู้ใดใส่หมดแดง
อ่า เออ
มามามา
เอาลุย
หางผ้าขาวลงแล้วก็ นวลทันตัว
แนวแซ่บแนวแซ่บอย่าไปรอ
อืม
ร้านที่ปีคนได้กินของแซ่บมาเนาะ
มะเขือขึ้นหน่อยกรอบกรอบ
อืม ขอใส่มือเลยพี่น้องเนาะ
คิดซะว่ากินก้อยกระป๋อมได้บ่เด้อแบบเดียวกันหมดเลย อืม
ก้อยหนู
อาหารป่าคือกันเนาะ
หนูนี่เป็นหนูบ้านเฮาอีหลีเลยครับผม มันไป
หนูทองขาวตัวน้อยๆหนูซิ่งก็มี
บ่มีดอกมีแต่หนู
บ่
เดี๋ยวว่าแต่หัวหลายหนูซิ่งเลยนะ
เว้ยอยากเนาะก็บอกไปตัว
มันกินแต่หนูพิษ
แต่ก็อยู่บ้านเฮาบ่ตัวใหญ่หนูทองขาวพอดีกินเลย
บางเฮาก็กินหนูพุก หนูพุกหนูขาว
อืม อืม
อยากกินแบบนี้ซ้ำนี่ก็ถือว่า สุดยอดแล้วทางบ้านเฮา
แม่น
บ่ได้มีหยังมากมายหรอกครับผมหาอยู่หากินตามธรรมชาติตามวิถี บ้านบ้านเฮานี่ล่ะ
อาหารบ้านเฮากินแล้วแซ่บคิดพ้อแต่เราเคยกินมันก็มีความสุข แต่กับพ่อกับแม่ อืม
บอกบอกแต่ไงตะกี้มันอุดมสมบูรณ์ครับ พี่น้อง
อืม
ทำหากับข้าวกับน้ำนี่ เฮ็ดเวียกไปพร้อม หากับข้าวไปนำ
ผักกาดขาวก็นะ
บ่คือทุกมื้อนี้ทุกทุกมื้อนี่ บ่แม่นเด้นี่ มื้อโทรศัพท์เข้าบ้านเด้ ไปหน้า ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปพี่น้อง
อืม
อืม พอเห็นน้องต้าออกมาให้มันดีใจเลยสองคน
<laughs> ต้องไปเด็กกลับบ้านเนี่ย
มีน้ำใจครับผม แซ่บแซ่บ หนูบ้านเฮามัน สับใส่ทั้งกระดูกเลย กรอบ
กระดูกมันอ่อน
อืม
กินอ่อมก่อน มันสิน้อยใจ
อืม
อืม
หนูหลังเกี่ยวข้าว ปลายฝนเข้าหน้าหนาวเนี่ย มันสิสะสมไขมันล่ะครับผม แล้วหนูจะมัน แซ่บ เอาไม่ยังกินก็แซ่บ
เป็นถ้าแม่นได้ไปยามบ้านสิปิ้งกินแซ่บๆจักตัวสองตัว
อืม คนบ่กินก็บ่ว่ากันนะครับผม
<laughs> อืม เข้ากันคักกับบักเขือขึ้นหน่อย <laughs>
อ่อมปกติแล้วก็สิเอามาย่างก่อนสิครับผม
มันจังหอม
อืม กบคือกัน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอามาอ่อม มาย่างซะก่อนครับผม
สดจะค้ำก่อน เดี๋ยวยำตั้งกระดูกมันหอมดีเลย
มันได้อรรถรสอีกแบบนึง
<laughs>
เออที่ว่าเฮากินอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนายำดังกรบกบกบ คนที่บ่เคยกินแบบนี้อาจสิบ่เข้าใจ เรื่องอรรถรสของการกิน
ว่ากินได้ยังไงติ
อืม จั่งกินเอี่ยนจั่งเนี่ย บ้านเราตับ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 ไปเลย โอ้แซ่บพี่น้องอะ หอมมาจากบ้านเฮาน้องก็มาฝาก
หอมแดงกับเพิ่นก็มาฝาก
กระเทียม
กระเทียมกระเทียมโทนบ่พอต้นน้อยๆแหม
อืมกระเทียมโทนหรือกระเทียมปีปลูกปีนึงพอใบมันแห้งค่อยเก็บทีเดียว
แต่มีหัวเดียวเด้
อืมหากินยากเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์มันแล้วก็ปลูกต่อไปได้ที่หอมกระเทียมบ้านเฮา
พอดีน้องสิเก็บไปอยู่ <coughs> ปลูกเอาใบมันตำใส่บักหุ่งก็แซ่บเลยเนาะพ่อนะ
อ๋อท่านผู้ชมสังเกตบ่เนาะกระเทียมเราซื้อตามทั่วไปนี่พอเราเอามาตากไว้นี่ฝ่อแต่กระเทียมพวกนี้มันสิบ่ฝ่อเดะแห้ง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 แก่นจังจ้ะ
มันอยู่ได้หมดแล้งหมดฝน
อืมพอเจอความชื้นมันก็ค่อยสิแตกหน่อออกมาข้าวไหม้ก็ได้กินแล้วล่ะ
<laughs>
อืมบัดนี้หนูบ้านเราก็ได้กินแล้วเหลืออีกระปู
กระปูก็ได้กินแล้ว
หือ
หลานเอามาแต่บ้านเด้
อ๋อ
<laughs> หลานใส่มาแต่บ้าน
อ๋อ
<coughs>
วันนี้ปีใหม่ปูปีใหม่
ว่า ปูปีใหม่
อืม
<laughs>
เพราะช่วงนี้ปูมันเข้าฮู้เด้ช่วงนั้นปูปูเกี่ยวข้าว
แต่มันก็มันมันเด้
อืมมันนี่สู้ปูเข้าฮู้บ่ได้เด้ขุดเอาเนี่ย
แซ่บพี่น้องเอ้ยหลายปีดีดักยายน้องจังค่อยได้ลาบพอดีเห็นบักม่วงหน่อย
ก้อยหนูก้อยหนู
อืม
ลองเฮ็ดกินเบิ่งครับผมก็ได้หนูมาจากบ้านเราก็ได้
สับให้กระดูกมันละเอียดจักหน่อย
ไผบ่มีเตาไฟอังโลกอะทอดเทิงก็ได้ครับผมทอดกรอบๆมาสับๆๆๆเอา
แม่นแม่นแม่นดัดแปลงได้ทุกอย่างโอ้มือตุ่มเอา <laughs>
ซอยบักม่วง เนาะมาพอใส่คล้ายๆยำมันน่ะหั่นพริกสดไปกระเทียมบ้านเรา
อืม
เฮ็ดเป็นกับแกล้มมาตุ้มโฮมกันเอาไว้เอา
คักขนาดนี้
คักแล้วของบ้านเฮา หลุมล้ำหลุมล้ำเสียงตับ กินอิ่มหลายมันสิง่วงนอน
<laughs> เบรกสัวข้าวเก็บร้านท่านได้แล้วอยู่
เอาละไป ตกหล่นในการอวยพร อ่าก็ขอให้มีความสุขนะครับเด้อปีใหม่บ่ทันจบดอกปีใหม่ทั้งเดือนแหละครับผม ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผม คิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกสิ่งทุกอย่างเด้อ สำหรับคนที่บ่สบายล้มหมอนนอนเสื่อก็ ลุกขึ้นมาเบิ่งนายฮ้อยเผือกกับยายนงกินข้าวสู่กินสู่
<laughs>
ให้เบิ่งอืม
มื้อนี้ก้อยหนูแซ่
อืม
บแซ่บ ไปพ่อ
ให้ลูกหลานหายความกังวลใจลุกขึ้นมากินข้าว
จ้ะ
กินเป็นหมู่กัน นายฮ้อยกับยายนงก็ได้
จ้ะ
เออแซ่บๆเหมือนกัน
จ้ะ
เอาละครับผม อยู่ดีมีแฮงอย่าลืมกดติดตามกดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้อ
จ้ะ
ครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า